ในความหมายของความความ relax เนี่ยเพียวคิดว่าน่าจะน่าจะใกล้เคียงกับกับการเหมือนแบบบำบัดก็คือเรามาเหมือนเพื่อผ่อนคลายเอ่อ tension ของตัวเองระหว่างแบบ weekday ในช่วง weekend อย่างเงี้ยทำให้เหมือนแบบเตรียมความพร้อมปรับ
อืม
mood ปรับอารมณ์ตัวเองเพื่อที่จะ
อืม
พร้อมไปทำงานใน week ถัดไปอย่างนี้มากกว่าครับ
อืมอืมก็คือก็มีบ้างที่เข้ามาเพื่อที่จะเอ่อปรับปรับอารมณ์หรือว่าโอเคเคลียร์สมองด้วยกิจบางคนเคลียร์สมองด้วยการเดินแต่ว่าเคลียร์สมองด้วยการไปวาดรูปก็ช่วยได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับคือคือเพียวว่าการวาดรูปเนี่ยคือพี่อย่างที่บอกว่าอย่างที่สตูดิโอเนี่ยให้ให้คนที่มาเป็นคนกำหนดโจทย์คือยกเว้นว่าเขาอยากอยากให้เพียวช่วยคิดให้นะว่าว่าอาทิตย์นี้ทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเพียวก็จะ
อืม อืม
ช่วยคิดให้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะเอ่อ เหมือนเหมือนคนอันนี้พูดถึงวัยวัย PRIME ละกันนะครับจริงๆเด็กๆก็มีด้วยเหมือนแบบวันนี้มา